อืม
ใช่ เป็นหัวหน้า
ป้าเราลงไปตรงลิงเออดีดีดีเฮาคันเฮาเฮามีซี่เฮาก็สบายเลย
เราต้องมาสิตลอด
นั่นแหละเออเฮาดีดีของดินแล้วบอกลูกคือบ่เอาพ่อพ่อก็มีบริษัทคือกันว่าซั่นนะเจ้าของดินนี่แหละแล้วอยากให้เฮาเฮ็ดนำเลาเฮาบ่บ่ทันแล้วเฮาว่าแบบได้เว้ากับเจ้าไปแล้วเฮาบ่อยากเสียสัจจะเราว่าเสียดายเด้เราว่าน่าสิติดต่อไวกว่านี้แล้วว่าบ่แล้วสิให้เขาเจ้าเดินน้ำไปถ่าเด้อซั่นน่ะเด้อแม่นเพราะว่าให้เขาขุดท่อน้ำเดินเดินน้ำไปถ่าเพราะว่าได้ๆมันก็ต้องได้ใช้อยู่แล้วไปเฮาก็สิขอตัวแล้วมันร้อน
ไปคือกันเนาะไปออกเงินเนาะ
เลย ฝากอ้ายหน่อยเด้อ
ได้ได้ได้
คันเร่งอ่าถามช่างให้เราแล้วก็สรุปมาเลยคันซั้นเราจะให้มาเฮ็ดเลยนะหึ
สู้สู้สู้ต่อไป สู้ต่อไป
ฮะ มอมมี่
เข้มแข็ง
อึ๊บโอ๊ยจักหน่อยเขาสิเอาอันนั้นมาส่งเบิ่งๆโอ๊ย
ใกล้สิใกล้สิฮอดโมงเขาเอาตูบน้อยมาส่งแล้ว
แป๊บหนึ่งแม่เขาจะตูบมาส่งแป๊บหนึ่งมามีเดี๋ยวโทรกลับฮัลโหล
ฮัลโหล
เจ้าอยู่ไสน้อ
เจ้าข้อยกำลังออกไปส่งตูบแล้วกำลังสิออกไปเนี่ย
อ่าอยู่ลาลาถ่าอยู่ดินอยู่อ้าย
โอเคโอเค
โดยโดยขอบใจหลายๆ
ได้ได้
อ๋อเอามาเออเออสวัสดีค่ะพี่ใบภูพี่บุญส่งกำลังไปซื้อแนวกินให้อยู่ฮัลโหลอ้าย
ฮัลโหล
โดยอยู่ดินจัดสรรแก้วมีไส้เด้อ
โอเคโอเคกำลังออกไปเดี๋ยวใกล้แล้ว
โดยโดยโดยโอ้ยหัวอยู่หัวยองผมก็บ่ได้หวีเนาะอ่าหาหมวกใส่ลูกแดดร้อนแล้วพ่อเอ้ยแม่เอ้ยเวลาบ่ไหวแล้วร้อนแฮง ถ้าไม่ลำบากมาเก็บแววตา มามี โอ๊ย แม่
สู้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 เป็นกำลังใจให้
โอ๊ย
สู้สู้นะลูกเป็นกำลังใจให้
แม่ให้กำลังใจแบบนิ่ม ๆ มาก
ก็สิว่าจั่งใด
สิว่าโทรสั่งลักหั้วเขาเขาก็บ่มาส่งให้
แม่เป็นกำลังใจ
โอ้ ใจบุญส่งโทรอีกเทื่อหนึ่งเขาสิมา
หล้าก็รู้ว่าแม่เป็นกำลังใจให้ตลอด
แหละ
ถึงว่าอะไรจะเกิดขึ้น แม่เป็นคนให้กำลังใจตลอด
อันเจ้าของ อั่น เจ้าของ อั่น โครงการน่ะก็ เขาบ่ได้อยากเมือเดะ ไล่เขาเมือ <chuckles> มันร้อน <chuckles>
เป็น
เขาพากันยืนเบิ่งอะเออ
เขาบ่อยากเมือก็
ไล่เขาเมือ เลิศบ่ล่ะลูกเจ้า <chuckles>
คือบ่ คือบ่ให้เขาเล่นอยู่หั้นโลด
ไล่เขาเมือหยังวะ
เทื่อเขามีไอเดียอันนั้นไอเดียอันนี้ให้
จัก เราว่า เราเป็นคนแนวนี้เดะ เมื่อ โอ๊ย ไปอ้าย ไปแล้วว่าร้อนว่ะ <chuckles> แต่ว่าไล่เขาแล้วนะ <chuckles> ลูกเจ้าอีกเดะ เราอยู่ใกล้คนแล้วใจเราสิขาด
เป็นไรเขาเฮ็ด ฮะ
เราอยู่ใกล้คนอื่นแล้วใจเราสิขาด
อ้าว แล้วก็ไปอยู่อันนั้น ทุ่งพู้นติ
นี่มาอยู่แบบนี้เหมาะกับเราแล้ว
อืม ไกลคนแม่นบ่
<coughs> อืม ไกลคน
อยู่แบบซี้ล่ะสบาย บ่มีเรื่องมีราว
เลาว่าห้องเช่าก็มีว่า อั่น อ่า เดือนหนึ่งเก้า เก้าพัน เราว่าเอาเก้าพันน่ะมาเฮ็ดตัวนี้อะดีกว่า เอามาเป็นของเรา มันอาจเสียเงินก่อนตอนเฮ็ดนี่
ก็แม่นหั้นล่ะ
แต่ว่า เออ เราเฮ็ดแล้วเราก็อยู่ในบริเวณดินเรา
คันเราไปเช่า เราเช่าเช่าแล้วก็บ่แม่นของเรา
ปะ พากัน <chuckles> เป็นห่วงกันหลายเนาะ ถามเรื่องซาวเปอร์เซ็นต์ จ่ายซาวเปอร์เซ็นต์มันคือเท่าใดวะ ซาวเปอร์เซ็นต์ โอ้ย ช่วยหล้าแหน่
ซาวเปอร์เซ็นต์ของดอลหนึ่ง มันก็ซาวเซนต์
ซาวเซนต์เนาะ แม่น แม่ แม่เว้าถูก ที่รักมาช่วยหล้าเลย <chuckles> ที่รักช่วยหล้าแหน่ หล้าเมื่อยแล้ว แม่ใบพลูนี่ละ
หล้าต้องทำงานหนัก
แม่ใบพลูนี่เลาก็ต้องมาช่วยเดะ เพราะว่า บุญส่งอยู่กับเราเดะ กินกับเรา เลาก็ต้องมาช่วยเนาะ เพราะว่าแฟนแม่ใบซูเดะ <chuckles> แม่ใบพลูเดะ เลาก็ต้องมาช่วยเราเนาะ เพราะว่า เออ เลาน้อยหลายเลาก็ต้องมาช่วยนะ ซี้นะ
ก็เดี๋ยวว่าอันนั้นใบพลูเป็นแฟนดัก
ฮะ
พี่ใบฟูใบพลูน่ะเป็นแฟนดัก
เอาอีกแล้ว ดักงานเข้าแล้ว เราหัวให้นะ <laughs> ต้องมาช่วยหล้าเด้อแม่เด้อ เพราะว่า <coughs> เพราะว่า อ่า พ่อ พ่อแม่ต้องช่วยหล้า เพราะว่า อั่น บุญส่งเนาะ เลา เลา เลาอันนี้หั้นนะ
แล้วมันอยู่กินหลายว่าติ
เลามาอยู่กินหลายแม่ต้องมาช่วยหล้าเดะ
เพิ่นส่งไปซื้อข้าวเพิ่นนานมา
ญาดกันอยู่แม่ใบพลูผู้เดียวเลย
หล้าบ่มีติ๊กน้ำแข็งว่ะ อยู่บ้านก็บ่มีว่ะ
มีแต่น้ำอันนี้
ต้องเอาติ๊กน้ำแข็งแล้วเอาน้ำเอาน้ำเย็นใส่ เอาอันบาโดใส่ในน้ำแข็งอะ มันก็กินเบิดมื้อ
โอ้ย ถืออันนี้ก็ตุกเดียว เราบ่มักกินน้ำเย็น เราบ่กินน้ำเย็นแล้วเราเซา
แล้วก็หมายให้คนอื่นกิน ผู้สร้างอันนี้สร้างเขาเจ้ากิน
<coughs> ฮะ พี่คนดังกำลังมาบ่ซั้น คนดังกำลังก็ส่งข้าวให้เด้อหล้าว่าซั้น เว้าแท้พี่ พี่มาเม้นเอง พี่ตั๋วหล้านี่บ่ได้เดะ หิวข้าวอยู่ หิวข้าว แม่เอ้ย
อดเอา อดเอา
กินน้ำก็จนกลืนน้ำบ่ลงแล้วอยากข้าวแรง <laughs> บอกเขาเจ้าไปอ้ายเมือว่ะ บ่ได้ บ่ได้อันนี้ไล่เขาเจ้าจักนี้เลย
เขาบ่อยากเมือก็ไปไล่เขา
ลูกเจ้านี่ตั้งเป็นคนแนวนี้นี่
หาไล่หมู่ไล่ของ
ลูกเจ้านี่เป็นแนวนี้อีหลี
ผู้อันน่ะ เลาก็เจ้าชู้ตั่ว ผู้นั้นน่ะ
เราบอก เลาก็หล่อเดะล่ะ
เลาหล่อเดะ
เพราะว่าพี่คนดังเรามาส่งข้าวเรากินอีหลี <laughs> เบิ่งโทรหาเลาก่อน เราสิได้อิ่มท้องแล้วแม่แป๊บหนึ่ง โทรหาก่อนจักหน่อยเราโทรกลับ บ่ว่าเลามาส่งข้าวเราอีหลี ห้าม หิวข้าว ฮัลโหลพี่ โดย
เออกำลังขาวเข่ากำลังขาวเข่าอยู่ด้วย
ป๊า มาส่งข้าวให้อีก <laughs> เว้าอีหลีบ่นี่ฮะ
เออ แม่นแม่น
โอ้ใกล้ๆกันหั้นนะ เจ้าขี่ลงมาทางดินนั่นจัดสรรแก้วมีชัยพี่เด้อ อ่า อันทางอันอันตรงมาแล้วมันอันจากคาสิโนแลแลแลมาแล้วมันมีทางแบ่งแม่นบ่ มันมีทางแบ่งมีห้องการแล้วเจ้าขี่อ่าเลี้ยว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 ซ้ายออกมาแล้วก็ตรงมาเลยไปทางปากบ่อนะแต่บ่ฮอดปากบ่อ โดยโดยขอบ โดยโดยขอบใจอ้าย ฟ้าอร่อยแห้งอะลี อร่อยอีหลี ป้าแม่เฮาบ่ตายแล้วพี่คนดังจะมาส่งข้าว <laughs> ขอบคุณค่ะพี่
ตัว
<sighs> มีแห้งยาว
สิตายแล้วยังมีคนมาช่วยเห็นบ่
ๆเออยังวะยังวะบุญเราเฮ็ดไว้เนาะ
อืม
เออ
อืม
กูดกูดพอเข้ามาแล้ว
เราเฮ็ด เฮ็ดไปต่อ
อ่ะ <coughs>
มาส่งฮอดดินพี่เนาะ
ฮะ
ชาติแล้วนี่เคยสร้างบุญเดะ
โอ้ยชาตินี้ก็สร้างสร้างจนเป็น
แต่นั่นล่ะบ่ต้องหยุดบ่ต้องหยุดสร้างสร้างไปเรื่อยเรื่อย
เออ โอ้เฮารอดตายแล้วแม่มันยากได้หาคนมาส่งเขานี่
โอ้ยแท้แล้วเนาะ อืม
<laughs> ดีใจ
ดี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  ดีมากเลย คือดีแท้
โอ้ ที่คนดังจะมาส่งข้าว ถ้าชาสั่งเข้ามาอีกสั่งอันตูบบัดนี้
มาแล้วบ่มาแล้ววะ
ยังยังจะหน่อย โอ้
มานั่งกินสลองตูบ
<laughs> นั่งตู้ สบายดีมาส่งยังน่ะ ส่งข้าวบ่ มาเลาะเอาขึ้นมาเลาะ บ่มีเวียกจะอยู่ไส ฮะ เอา จะมาเลาะหาไผ ฮะ พอจะบ่